ตอนนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆติดต่อเข้ามาหาผมเยอะมากนะครับว่าตอนไหนจะเปิดรับรปภ.คลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอีกนะฮะตอนนี้มีประกาศจากทางบริษัท ASM แล้วนะครับว่าเปิดรับสมัครรปภ.คลังสินค้าสนามบินสุวรรณภูมินะฮะรายได้อยู่ที่559 บาทถึง629 บาทต่อวันนะครับรายเดือนจะอยู่ที่ 15,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนนะฮะทำงาน6วันหยุด1วันต่อสัปดาห์นะครับกะเช้าเข้างานตั้งแต่7โมงเลิก1ทุ่มกะดึกเข้า1ทุ่มเลิก7โมงเช้านะฮะก็เงินเดือนจะออกทุกวันที่15แล้วก็30นะฮะจะเปิดรับสมัคร ตั้งแต่วันนี้นะครับไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับเนื่องจากวันที่ 24 พฤศจิกายนนะจะมีการสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ที่ไหนสัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท ASM นะครับที่ตึกล็อกเล่คลองเตยนะครับ ก็จะเริ่มสัมภาษณ์เวลา 8 โมงนะครับคุณสมบัตินะครับทางบริษัทรับอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 45 ปีนะครับรับเฉพาะผู้ชายก่อนนะครับผู้หญิงตอนนี้ยังเต็มอยู่ทุกหน่วยงานนะครับ ก็ถ้าหน่วยงานที่เปิดรับผู้หญิงจะมีหน่วยงานตามรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะก็มีหน่วยงานที่จรัญแล้วก็เพชรเกษมนะครับ ก็รปภ.คลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับรับเฉพาะผู้ชายนะครับส่วนสูง160ขึ้นไปวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่เคยมีคดีความมานะครับก็จะใครเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจสมัครรปภ.นะครับก็โทรเข้ามาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 094 649 4994 นะครับโทรเข้ามาผมเลยใครที่โชว์เบอร์มาผมไม่โทรกลับนะครับ โทรมาลงทุนหน่อยแค่1นาทีนะฮะคุยกับผมแค่1นาทีผมจะถามอะไรบ้างนะครับก็จะสอบถามเรื่องอายุนะฮะอายุเท่าไหร่มีวุฒิอะไรเคยมีคดีความไหมแค่นี้3คำถามแล้วผมก็จะ แอดไลน์ไปหาเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ผมก็จะส่งแบบสอบถามให้ทางไลน์ให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็รูปถ่ายเต็มตัวให้กับทางผมเพื่อผมเนี่ยจะส่งให้กับทางผู้ว่าจ้างพิจารณาบุคลิกนะฮะก็ถ้าผ่านเบื้องต้นแล้วก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์เสร็จก็เริ่มอบรมนะครับ ในช่วงที่สัมภาษณ์แต่งกายยังไงนะครับก็ใส่กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบแล้วก็เสื้อยืดแบบไหนก็ได้นะครับขอให้มันสุภาพนะครับแล้วก็ สัมภาษณ์จะเริ่มสัมภาษณ์ตอน 8 โมงในวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 24 พฤศจิกายนนะฮะสัมภาษณ์เสร็จ อบรมนะฮะอบรมต่ออีก10วันแบ่งเป็นภาคทฤษฎี5วันนะครับแล้วก็ภาคปฏิบัติอีก5วันนะครับทางบริษัทจะเริ่มจ่ายค่าจ้างในช่วงที่อบรมภาคทฤษฎี5วันหลังนะฮะ อบรมเสร็จ10วันสามารถเริ่มงานทันทีเลยนะครับเริ่มงานปฏิบัติงานที่คลังสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับหน้างานเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนก็ได้อยู่ตามป้อมแลกบัตรนะครับบางคนก็อาจจะได้อยู่ตามลานจอดนะก็คอยโบกรถเข้าลานจอดนะครับเข้าซองอะไรแบบนี้เวลารถจะถอยก็โบกรถถอยอะไรแบบนี้แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คอยเดินตรวจภายในบริเวณคลังสินค้าแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรวจซีลหลังรถ ที่ขนสินค้าเข้ามานะฮะว่าซีลเนี่ยยังอยู่ปกติดีไหมมีรอยงัดแงะตัดแต่งอะไรหรือเปล่านะฮะ ก็หน้างานก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้แหละนะฮะ กะเช้าเนี่ยก็เข้า6โมงเลิกเข้า7โมงเลิก1ทุ่มกะดึกเข้า1ทุ่มเลิก7โมงเช้าจะเปลี่ยนกะทุกสัปดาห์นะฮะก็หยุดทำงาน6วันหยุด1วันหรือว่าทำ26วันต่อเดือนนะฮะถ้าใครไม่ทำถ้าใครไม่อยากหยุดนะก็สามารถมาทำ OT ได้นะครับก็จะได้ OT 2แรงนะครับ ประมาณนี้นะฮะค่าแรงรายได้ก็อยู่ที่559บาทถึง629บาทต่อวัน นะฮะก็รายได้เงินเดือนก็จะออกทุกวันที่15แล้วก็30นะครับเป็นของธนาคารกรุงไทยนะฮะโอเคเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจหรือว่ารองานรปภ.คลังสินค้าอยู่นะครับตอนนี้เปิดสัมภาษณ์แล้วนะฮะรีบโทรมาเลยนะครับก่อนที่จะเต็มตอนนี้รับเพิ่มแค่20คนเท่านั้นนะครับ20คนเท่านั้นเฉพาะผู้ชายผู้หญิง ตอนนี้ยังไม่ได้รับนะครับสำหรับหน่วยงานรปภ.ของบริษัท ASM นะครับแต่จะมีเปิดรับของบริษัทกาดฟอสนะฮะก็ลงหน่วยงานตามรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับสำหรับรปภ.หญิงนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนไม่มีวุฒิม.3 หรือว่าอายุเกิน 45 ก็มีหน่วยงานอื่นๆให้ลงนะครับเช่นตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้านะฮะโอเคเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจโทรเข้ามาผมได้เลยที่เบอร์ 094 649 4994 แล้วก็ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังว่างงานตกงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานใหม่หรืออาจจะมีงานทำอยู่แล้วแต่หางานให้กับญาติพี่น้องที่เขากำลังตกงานนะครับก็ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้เลยนะครับทางบริษัทมีบ้านพักให้ฟรี2เดือนถึง4เดือนเลยนะฮะ เป็นห้องพักรวมกันห้องละ 3-4 คนนะครับในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้โอเคนะครับก็ เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงเรื่องสวัสดิการนะมีเงินเบิกฉุกเฉินให้ด้วยนะฮะใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ก็สามารถเบิกค่าเดินทางคืนได้นะครับเช่นตั๋วรถไฟ500บาทก็ให้เก็บตั๋วไว้มาเบิกคืนกับทางบริษัทนะฮะโอเคก็ประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆที่ดูคลิปนี้อยู่ขอให้ได้งานเร็วๆนะฮะได้ทำงานกับบริษัทที่สวัสดิการดีและที่สำคัญ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากขอให้ได้เจอหัวหน้างานที่ดีและเพื่อนร่วมงานที่เป็นกันเองนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Ta Sarawut สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมีหน่วยงานอื่นๆที่ไหนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดหัวใจไว้ด้วยใครที่มีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ